สวัสดีครับ ต้อนรับสู่การเจาะลึก Deep Dive ของเราวันนี้นะครับ เราจะมาคุยกันเรื่องโลกหลังความตายในมุมมองของคนไทย ซึ่งข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยโอ้โห มันบอกเลยว่าซับซ้อนมากจริง ๆ ครับ ไม่ใช่ภาพเดียวจบแน่นอน
ใช่ค่ะ หัวใจหลักๆ เลยก็คือการผสมผสานความเชื่อ หรือที่เราเรียกว่า syncretism นะคะ ซึ่งมันเป็นเอกลักษณ์มาก ๆ ของไทยเลยนะคะ โดยหลักๆ ก็จะมีรากฐานมาจาก 3 ทางก็คือ 1. ความเชื่อดั้งเดิมเรื่องผีหรือ animism 2. ศาสนาพราหมณ์ฮินดู แล้วก็ 3 คือพระพุทธศาสนาค่ะ วันนี้เราจะมาลองคลี่ดูกันนะคะว่าทั้ง 3 ส่วนเนี้ยมันทำงานด้วยกันยังไง
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า จากรากฐานที่แบบว่าเก่าแก่ที่สุดก่อนเลย ชั้นของผีใช่ไหมครับ ความเชื่อพื้นเมืองเรื่องวิญญาณต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยแหละครับ
ถูกต้องค่ะ ชั้นนี้มันจะเน้นเรื่องพลังอำนาจ ที่ส่งผลกับชีวิตประจำวันแบบทันทีทันใดเลยนะคะ มีทั้งผีดี อย่างผีรีเวนเจ้าที่เจ้าทาง ที่เชื่อว่าคอยคุ้มครองเรา
อ่าฮะ
แล้วก็มีผีร้าย เช่น ผีตายโหง ผีปอบ อะไรแบบนี้ค่ะ ที่น่ากลัวแล้วก็นำภัยมาให้ได้ ที่น่าสนใจคือ โลกของผีเองก็เหมือนจะมีลำดับชั้นของเขานะคะ
อ๋อเหรอครับ มีลำดับชั้นด้วย
ค่ะ คล้ายๆสังคมมนุษย์เลย การเซ่นไหว้ การตั้งศาลพระภูมิ ศาลเจ้าที่ต่างๆ เนี่ย ก็คือวิธีการที่เราปฏิสัมพันธ์กับพลังงานเหล่านี้ เพื่อขอความคุ้มครอง ความสงบสุข หรือบางทีก็ขอพรเรื่องทางโลกเนี่ยแหละค่ะ
เข้าใจแล้วครับ เหมือนเป็นการจัดการกับพลังที่มองไม่เห็นในระดับที่ใกล้ตัวเราที่สุดก่อน แล้วพอความเชื่อที่มันซับซ้อนขึ้นอย่างพราหมณ์ฮินดูเข้ามาล่ะครับ มันเข้ามาเสริมหรือเปลี่ยนมุมมองตรงนี้ไปเยอะไหมครับ
พราหมณ์ฮินดูนี่จะนำเสนอโครงสร้างจักรวาลที่ใหญ่ขึ้นไปอีกค่ะ มีเทพเจ้าองค์สำคัญสำคัญอย่างพระอิศวร พระนารายณ์ พระพิฆเนศ แล้วก็มีพิธีกรรมที่ยิ่งใหญ่ขึ้น โดยเฉพาะพวกที่เกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์ อย่างพระราชพิธีบรมราชาภิเษกหรือจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ
ครับผม
รวมถึงพิธีสำคัญในชีวิตคนทั่วไปด้วยนะคะ อย่างการโกนจุกหรือการหาฤกษ์งามยามดีต่างๆ
อ๋อ เรื่องฤกษ์ยามนี่มาจากพราหมณ์นี่เอง
ใช่ค่ะ จุดที่น่าสังเกตคือเทพฮินดูในบริบทไทยเนี่ยมักจะถูกปรับบทบาทไปนะคะ ให้เหมือนเป็นผู้อุปถัมภ์พระพุทธศาสนา แล้วพิธีกรรมพราหมณ์หลาย ๆ อย่างก็ถูกเอามาผสมผสานกับพิธีพุทธได้อย่างแบบว่ากลมกลืนมาก ๆ เลยค่ะ เป็นการเพิ่มมิติความศักดิ์สิทธิ์หรือระเบียบพิธีการเข้ามา
แสดงว่าจากผีมาพราหมณ์ก็เป็นการเพิ่มระดับความซับซ้อนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วชั้นที่ดูจะครอบคลุมที่สุดอย่างพุทธล่ะครับ อันนี้เข้ามาให้กรอบที่ใหญ่กว่าเดิม ในเรื่องเป้าหมายสูงสุดของชีวิตใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ พระพุทธศาสนานี่จะให้กรอบทางศีลธรรม แล้วก็เป้าหมายสูงสุดของชีวิต ผ่านหลักการสำคัญคือกรรม หรือการกระทำและผลของการกระทำนั้นๆ
กรรมนี้สำคัญมาก
ใช่ค่ะ และอีกอย่างคือการเวียนว่ายตายเกิดหรือสังสารวัฏวรรณกรรมพุทธที่อธิบายเรื่องนี้ได้ชัดเจนมากในบริบทไทยก็คือไตรภูมิพระร่วงนั่นเองค่ะ
อ๋อ ไตรภูมิพระร่วงนี่เอง ผมเคยได้ยินชื่อครับ
ค่ะ เล่มนี้จะบรรยายโครงสร้าง 31 ภพภูมิเลย ตั้งแต่นรกขุมต่างๆ อย่างอเวจีมหานรกสำหรับคนที่ทำกรรมหนักมากๆ อนันตริยกรรมอย่างการฆ่าพ่อฆ่าแม่
โห น่ากลัวนะครับ
ใช่ค่ะ ไล่ไปจนถึงโลกมนุษย์ สวรรค์ชั้นต่างๆ จนถึงพรหมโลก จุดประสงค์หลักๆ เลยก็คือ เพื่อสอนศีลธรรม ให้คนเห็นผลของกรรมดีกรรมชั่ว แล้วก็ชี้ทางไปสู่เป้าหมายที่แท้จริง ก็คือนิพพาน การหลุดพ้นจากวงจรการเวียนว่ายตายเกิดนี้นะคะ
นี่แหละครับ จุดที่มันน่าทึ่งมาก คือการที่ความเชื่อ 3 ระบบนี้ ทั้งผี พราหมณ์ พุทธ มันอยู่ด้วยกันได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องขัดแย้งกัน แต่กลับเสริมหน้าที่กันไป ที่เรียกว่า functional syncretism เนี่ยใช่ไหมครับ 1. มันทำยังไงครับในชีวิตจริงแบบเห็นภาพชัด
ใช่เลยค่ะ Functional syncretism คือมันเป็นการที่แต่ละความเชื่อเข้ามาตอบโจทย์คนละด้าน คนละมุม คนคนหนึงเนี่ยอาจจะไปไหว้พระพรหมที่เอราวัณเพื่อขอความสำเร็จเรื่องงาน
ๆ ครับ
พอกลับมาถึงบ้านก็อาจจะไหว้ศาลพระภูมิเจ้าที่เพื่อความสบายใจ ความร่มเย็นเป็นสุขในบ้าน
อืม
แล้วในขณะเดียวกันก็ยังไปวัดทำบุญ ฟังเทศน์สวดมนต์เพื่อสร้างบุญกุศลสำหรับภพภูมิหน้า ตามหลักพุทธศาสนาด้วย ทุกอย่างมันดำเนินไปพร้อม ๆ กันได้เลยค่ะ เพราะมันตอบสนองความต้องการที่ต่างกัน ทั้งทางโลกแล้วก็ทางจิตวิญญาณ
เห็นภาพชัดเลยครับ แล้วการผสมผสานแบบเนี้ยคงจะเห็นได้ชัดมากๆในพวกพิธีกรรมสำคัญๆด้วยใช่ไหมครับ
ชัดเจนมากค่ะ โดยเฉพาะในพิธีศพ นี่คือเห็นครบเลย ตั้งแต่การรดน้ำศพ ซึ่งก็มีความหมายถึงการขอขมาต่อผู้ล่วงลับ
อ่าฮะ
การสวดพระอภิธรรม อันนี้ก็เป็นหลักพุทธเลย เพื่อเตือนสติเรื่องความไม่เที่ยงอนิจจังทุกขังอนัตตา
ครับ
จนถึงหัวใจสำคัญมาก ๆ คือการทำบุญอุทิศส่วนกุศล หรือปัตติทานมัย ให้กับผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว โดยมีความเชื่อว่าบุญที่เราทำเนี่ยมันจะส่งไปถึงผู้ล่วงลับได้ โดยเฉพาะผู้ที่อาจจะไปเกิดในภพภูมิที่ไม่ดีอย่างเช่น เป็นเปรตอะไรแบบนี้นะคะ
อ๋อ การทำบุญให้เปรตนี่เอง
ใช่ค่ะ หรือแม้กระทั่งเรื่องเครื่องรางของขลัง พวกพระเครื่อง ตะกรุดต่างๆ อันนี้ก็เป็นการรวมพลังความเชื่อจากหลาย ๆ แหล่งมาไว้ในวัตถุชิ้นเดียวเลยนะคะ ซึ่งการพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อหวังผลทางโลกแบบนี้ล่ะค่ะ ที่ดูเหมือนจะยิ่งเข้มข้นขึ้นในยุคปัจจุบัน
ใช่เลยครับ โดยเฉพาะในรูปแบบที่เราเรียกกันติดปากว่ามูเตลูเนี่ยแหละครับ ที่กำลังฮิตกันมากเลย มันคือการปรับความเชื่อให้เข้ากับความต้องการที่แบบว่าเร่งด่วนมากขึ้นของคนยุคนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ มูเตลูก็คือการนำความเชื่อดั้งเดิมเนี่ยแหละค่ะ มาปรับใช้ใหม่ โดยจะเน้นผลลัพธ์ทางโลกที่จับต้องได้แบบรวดเร็วทันใจอย่างเรื่องความรวย ความรัก ความสำเร็จ
เน้นเร็วเน้นผล
ใช่ค่ะ แล้วก็มีความเป็นปัจเจกมากขึ้น คือเลือกบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อว่าเชี่ยวชาญเฉพาะทางไปเลย แล้วก็มีลักษณะเชิงแลกเปลี่ยนที่ชัดเจน คือการขอแล้วก็การแก้บน
อ่า ใช่ใช่การแก้บนนี้เห็นบ่อย
ค่ะ อาจจะมองได้ว่าเป็นเหมือนตลาดทางจิตวิญญาณรูปแบบหนึ่งเลยนะคะ ที่สะท้อนการปรับตัวของระบบความเชื่อ ให้เข้ากับแรงกดดันความไม่แน่นอนต่างๆ ในสังคมสมัยใหม่
อืมอืมน่าคิดครับ นอกจากนี้พวกสื่อบันเทิงอย่างหนังละครทีวีก็มีบทบาทเยอะเหมือนกันนะครับ ในการสะท้อนหรือบางทีก็ตอกย้ำความเชื่อเหล่านี้
มีบทบาทสูงมากเลยค่ะ เราจะเห็นพล็อตเรื่องที่ขับเคลื่อนด้วยกฎแห่งกรรมอยู่ตลอดเวลาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พระเอกนางเอกทำดีได้ดี ตัวร้ายทำชั่วได้ชั่ว
นั่นแหละค่ะ หรือการสร้างภาพนรกสวรรค์ให้เห็นเป็นรูปธรรม หรืออย่างกระแสพญานาคที่บูมมากๆช่วงหนึ่ง อันนั้นก็คือรวมทุกความเชื่อเลยนะคะ ทั้งผี พราหมณ์ พุทธ เอามาไว้ในเรื่องพญานาคได้อย่างน่าสนใจ
จริงด้วยครับ พญานาคนี่ครบเครื่องเลย
แต่บางทีสื่อก็ท้าทายขนบเดิมๆเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นภาพยนตร์เรื่องร่างทรง ที่นำเสนอโลกของวิญญาณ ความเชื่อพื้นบ้านในมุมที่แบบว่าดิบมากๆ น่ากลัว แล้วก็ตั้งคำถามกับอำนาจของกรรม หรือความเชื่อที่เป็นระบบระเบียบด้วยซ้ำไปค่ะ
อ๋อ เรื่องนั้นผมก็ดูครับ น่ากลัวจริง แล้วมันก็ทำให้เราฉุกคิดเรื่องพวกนี้เหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ
และทีนี้ทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันหมายความว่าอย่างไรครับ การเจาะลึกครั้งนี้เหมือนทำให้เราเห็นว่าความเข้าใจเรื่องโลกหลังความตายของไทยเนี่ย มันเป็นการผสมผสานที่ซับซ้อนจริง ๆ นะครับ ยืดหยุ่นแล้วก็ปรับตัวได้เก่งมากๆ แต่ละส่วน ทั้งผี พราหมณ์ พุทธ ก็เข้ามาทำหน้าที่ต่างกันไป เพื่อสร้างความหมาย สร้างระเบียบให้สังคม ให้ความมั่นคงทางใจ และก็เป็นส่วนหนึ่งของอัตลักษณ์ความเป็นไทยด้วย
ถ้าจะให้เชื่อมโยงกับภาพที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ระบบความเชื่อที่มันผสมผสานกันแบบเนี้ยมันสะท้อนความสามารถที่น่าทึ่งมากๆของวัฒนธรรมไทยเลยค่ะ ในการเปิดรับ แล้วก็ปรับเอาแนวคิดต่างๆ จากข้างนอกเนี่ยให้มันเข้ากับบริบทของตัวเองได้ตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา
ครับผม สุดท้ายนี้ผมว่ามีคำถามที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้ให้เราได้ลองขบคิดกันต่อนะครับว่า ในโลกยุคปัจจุบันที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วมากขนาดนี้ การผสมผสานความเชื่อแบบไทยๆที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย มันจะมีหน้าตาเปลี่ยนไปอีกไหมในอนาคต แล้วความเข้าใจในอาณาจักรที่มองไม่เห็นเหล่านี้ จะยังคงมีอิทธิพลต่อวิถีชีวิต ต่อสังคมไทยต่อไปมากน้อยแค่ไหนกัน